ไม่ได้ไฟบ่ายรถจักรนั่นฮะ
สบายดีทุกคนวันนี้เราจะมาตำมักหุ่งเนาะตำกินเที่ยงจะมาเกี่ยวข้าวและตำมักหุ่ง
เนาะเขาก็ช่วงนี้
มักเผ็ดก่อน
ไปที่
ก็ใส่บักนาวหั้นแหละก่อน
ว้า โอ้
ใส่หลายแท้
อันนั้นมันพอ
แซ่บใส่น้ำตาลจ้า
เอาน้อยหนึง
น้อยแท้ <laughs> มะนาว อ่ะมะนาวคือบ่มีน้ำเนาะ
มีจ่ายเป็นเน่า เด็กเอาใจ เน่าแต่เฮาได้
ใส่ส้มๆรส ใส่ปลาแดกได้บะ โอ้หอม ใส่ปลาแดกนัวๆเลย ปลาใส่หลายได้นี่ เข้มหวะ
พอแล้ว
มันจะ ใส่กระใส่มะเขืออีกเนาะ
ไปบำบัดมาของเก่า
เอาลงแล้วได้ป่ะนี่ได้
คนผู้เก่า ไปแต่
โอ้แล้วเนาะสำนีเนาะกินครบเลย เนาะ โอ้ยมันหล่นโคกโพดมันโยกยากนะบัด ต้องโยกเข้าไปยกซ้ายยกขวา กินตำมักหุ่งน้ำกันเด้อ
สับให้มันแล้วซะก่อน
โอ้ยสิแล้วแล้วนี่ โคกน้อยโพดเนาะ น้ำลายแตกแล้วบัดนี้
อย่าแตกใส่ครกเด้อ
เชียบแล้ว
หอมเลี้ยวหอมเลี้ยว
ว่าเตะเทียบ
อ๋อมันอยู่ใส่ตอนนะ อะไร ถ้าแล้วหาถ้วยไม่ใช่ ตักเลยบัดเนี่ย ป้าเนี่ยพักเอานี่ อันนี้ผักกาดเราสิกินกับตำมะฮุ่งเนาะทุกคน เราบ่มีมักกะถินเด้
วานนี่ กี่ไปกี่มันแล้ว
ข้าวขนาดตำมะฮุ่งเอา ผักเผ็ดนะ ได้กินไหม
อืมไปนั่นทางขึ้นไปเลย กันจงกันจง
ตำบักหุ่งเด้อ
โอ้
อืม
ตอนมันก็
อืมผักกาดแบบยังไง อืมไก่
มันไปใช้จะอันนี้
เห็ดเพิ่ง
เพิ่ม
เอามาแล้วก็โบ่งครับ มันกินยาก
กินข้าวเที่ยงกับตำบักฮุง เฮ็ดเลย อืม เนี่ย
ได้ที่ชามไปยังได้ที่ที่ย่ามาบัดนี้ เอาให้บัด
มันผู้ใหญ่เลยที่
แน่ที่บ้านนี่แล้ว
อืม
มันเอาแป้งว่านเลย
มันใหญ่ที่วันนี้
อืม
หาที่เกิดอยากได้ที่สี่ที่ห้า ซื้อไปสี่ห้าเส้น
เผ็ดเด้ ห่อใส่ผักกาด โอ้ยน้ำย้อยใส่
นี่จะเขียวเจี๊ยที่ปั้นโอ้โหใจแนวยากฮะ ขอไปลงศูนย์ว่ะ
อืม
งานนั่นแหละ
ข้าวเหนียวจ้า
อืมเหลือเจ็ดสิบพันหมดจังแนวขอขึ้นรถว่าขอไปจ้างแนวให้ ขอยากเขาว่า ขอไปลงศูนย์ขอข้าวเวกว่ะ เราลงไปปิดอยู่ว่ะ
ลงไปวิทย์แล้ว
คุย
เมื่อวานนี่ล่ะ
ใช่
เนาะ อืมผัก
มันก็นำบ่ทันแล้วเนาะ
บอกกูเอาเองก็ได้ ที่สี่ที่ห้า
ใส่ผักกาด
แสนหนึ่งก็ให้อะไรดิเก้าเจ็ดล่ะ ขนาดเขาซื้อแสนหนึ่งกับไร่เช้าพันเขาก็ยังบ่ได้ ขอมาตื้ม แสนหนึ่งตัวที่ยองทงเขายังไปขอตื้มกันเขาเอาให้เขาเอา
กินง่ายยังกินเพิ่ม
มักเพิ่นเอาโลละเลย ซื้อขายกันอยากเอาล่ะ ขายได้จังเลย
อืมจุ มันบอกแต่เป่ามันเผ็ดนะ
มักเขา
อืมเอาไว้
นี่แต่นัดมันบ้านอยู่บ้านห้องก็ไปพ่อเถอะชาวถุงสามที่ถุงเลย
บ่มีแล้ว
ถุงห้าพัน
เขาปิดบ่ล่ะ
โซ่นะมันมาเลย
ตลาดใส่เขาปิดบ่ล่ะ
บ่ง่ายตัวอื่นผู้แล้ว
ตอนนี้เรามาจี้กระปูกันเนาะ
ผู้อื่นผู้แล้วแล้วของเจ้ามันง่ายอยู่กับเราอยู่นะ
แม่มันสิไหม้บ่แล้ว
ปะจะขี้ดิน
หืมแงะได้
แง่มันไม่ได้กินทั้งโนะมัน มีพักอะไรเหรอ เป็นแต่กินกันพักไทยพักเทศ มาโอ้มาอา มาในพัก
เผ็ดๆแล้วไม่กินกล้วยแบบนี้
เกี่ยวกับปูไข่ออกเลยบ่จ๊ะ
อีปูน้อยเนาะทุกคนเกือบไหม้เลย
หันน้ำน้อย
อีปูหน้า
อีปูหน้าน้อย
น้ำหลายบ่
ส่วนเราจะกินกล้วยอิ่มแล้ว
มาบ่ไผฮะ
ใช่แล้วเนี่ย
กินเขากับปูไว้
ชาวนาของแท้
แซ่บกินกระปูมัน
มามาแรงแกงหอย ลูกโควิดก็จะกินของแซ่บมีเงินซื้อกระปูแล้ว ใส่ฟอง กระปูกับหอย
ยำติดมาในอาหารของคน คนมาขาย
กล้วยกินกล้วย เผ็ดเผ็ด
เป็นมากไม้มักจอกนี่ว่าเกะในมันนี้มันทิ่ม กาบมันทิ่ม เป็นกินเป็นไข่กินมาได้ นำติดมานำ
กินหอยกินกระปูแต่แกงหน่อไม้แต่กิโล
อืม
มันมาได้มาแล้วไป ใจเลยให้เห็น ออกมาเบิ่งเขา เป็นว่านเขาในอื่นก็ ชุกจะลึกเลยไป
อืมมันมัน เป็นมันมัน
กระปูบ่เป็นมัน
<laughs> แต่ว่ามันมัน
มันก็คือว่ามันบ่คือกู
ปูมัน ตำหุงต่อ
บ่อิ่มจักเทื่ออีนายเนี่ย
กินหลายอืมยังอยู่ยังอยู่กระปู
โอ้ยบอกมีมันก็ไป
ไข่
อ่าไปดีซะแน่ เมื่อไหร่เว้ยมาใกล้ดิ เบิกกับโชดบานแล้วแล้ว
อืม
วนตรงเดือชื่อผู้
เสียงดังกรอบกรอบกรอบขนาดกระปู
ถูกก็มันเต็มอยู่
เห็นแต่คอโคคอ
อีปู
นอนเผาชากเบ็ดอยู่หันแล้ว
กินกระปู ปูนา
เอาจะเอาห้องไม้รถอันนี้ใจก็ย่ามันไปได้มีไม้
มันบ่อยากบายแล้วของเก่า แนวมันบ่เป็นตาบายกับบ่บายได้ของเก่า
พักให้หมูเลย
เบิ่งแนวมันเป็นตาบายจังบาย
เอาล้านเจ็ดล้านเป็ดน้ำหาไหล ห้าพันปลายหกพันก็มี
หกพันเจ็ดพันก็ใจมันมักไปนั้น
เจ็ดพัน การว่าหมู่มันว่าเป็นที่อย่าง
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้กสิปิดซัมนี้จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวลาวเชโนโอเคนะเด้อ
ว่าเพิ่นบ่จักเสือเพิ่นบ่ เบิ่งอันนั้นอันนี้
ใจมันมักในนั้น
เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย